This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง episode เก้าแปดสี่ ของคำนี้ดีนะครับ รู้สึกว่าฮิตเหลือเกิน เจ็ดสิบเจ็ด Easy Phrases นะครับ แปลตรงๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ ความยากประมาณเลเวลสี่เท่านั้นเองนะครับ ตัวอย่างก็ประมาณว่ารถกระบะสีแดง red truck ดื่มชา drink tea กินเยอะ eat a lot อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็เป็นการฝึกซ้อมในการดึงคำศัพท์ที่ไม่ยากเกินไปที่เรามีอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยเอามาร้อยเรียงเพื่อเป็นวลีเพื่อสื่อสารเป็นหลักนะครับ วันนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าเพิ่มเลเวลความยากขึ้นอีกนิดนึง เพิ่มความท้าทายจาก สองคำ เป็น สอง สาม สี่ คำ หรือว่า สาม สี่ ห้า คำประมาณนี้ แต่ยังไม่ใช่ประโยคอยู่ดีนะครับ เป็นการเอาคำมาเรียงร้อยต่อกันนะครับ ขอยืดความยาวเพิ่มคำขยายอีกนิดนึง ไอเดียเดิมเลยนะครับ แล้วก็ดูสิว่าเราสามารถจะสื่อสารกันได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างก็คือรถกระบะสีแดง red truck เนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นรถกระบะสีแดงของผม my red truck อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าแทนที่จะเป็นแค่ดื่มชา ก็จะเป็นดื่มชาเย็นนะครับ drink iced tea หรือกินเยอะนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงเป็นกินเยอะเป็นประจำเลย ก็จะต้องเป็น always eat a lot อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะถ้าเกิดอยากจะลองท้าทายความสามารถของเราให้ขยับเวลขึ้นไปนิดนึงแล้ว พร้อมแล้วไปเลยครับ วันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า วลีด้วยกันนะครับ เริ่มต้นเลยกับวลีที่หนึ่ง ถ้าเราอยากจะบอกว่า เจ้าหมาเหม็นตัวเปียก เจ้าหมาเหม็นตัวเปียก พูดว่ายังไงได้บ้างครับ Wet and stinky dog จะใช้คำว่า stinky หรือว่าจะใช้คำว่า smelly ก็ให้ความเหม็นไปในทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็ต้องมีทั้ง wet ทั้ง stinky ด้วยนะครับ wet and stinky dog เจ้าหมาเหม็นตัวเปียกครับ ต่อไปเดินฝ่าฝน เข้ากับฤดูกาลช่วงนี้มากๆเลยนะครับ เดินฝ่าฝน เราจะพูดยังไงในภาษาอังกฤษครับ Walking in the rain เดินฝ่าฝนนะครับ เดินตากแดดครับ ฟอร์แมตคล้ายเมื่อกี้มากเลยเปลี่ยนแค่คำเดียวเองครับ Walking in the sun ใช้ in นะครับ ถ้าเกิด walking on the sun แปลว่าไปเดินอยู่บนพระอาทิตย์เลยนะครับ ไม่ใช่ เดินตากแดดคือ walking in the sun อาหารโปรดของคุณแม่ผม พูดว่าไงครับ อ่าเรียงถูกไหม My mom's favorite food อ่า แปลจากหลังไปหน้าเนาะ food มาก่อนอาหาร โปรดคือ favorite แม่ผมคือ my mom apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ My mom's favorite food อาหารโปรดของแม่ผม เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุ้นไหมหลายๆคนอาจจะคุ้นกับ เอ เอส เอ พี หรือว่า เอ แอส เอ พี นะครับ มันย่อมาจากอะไรครับ as soon as possible as soon as possible หรือว่าถ้าสมมติเกิดเราไม่ได้อยากจะบอก soon ในแง่ของการแบบว่าติดต่อกลับมานะ หรือว่าให้ไปทำอะไรเดี๋ยวความทันทีเดี๋ยวนั้นนะครับ แต่เราอยากจะพูดถึง speed เช่น ให้วิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จะไม่ใช่ soon แล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็น as fast as possible as fast as possible ก็แล้วแต่ว่าเร็วในที่นี้เนี่ยมันจะหมายถึงอะไรในความหมายของคุณนะครับ as soon as possible หรือ as fast as possible วลีต่อไปหลายๆคนต้องชอบกิจกรรมนี้แน่เลย ดูหนังเงียบๆหมายถึงอะไรครับ ก็คือดูหนังอยู่คนเดียวเออนั่งเงียบๆตั้งใจดูหนังใช่ไหมดูหนังเงียบๆพูดว่าอะไรครับ Watching movie quietly quietly ก็คือไม่มีเสียงเอะอะหนวกหูอะไร watch movie quietly นั่งดูหนังเงียบๆอยู่คนเดียวอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดูหนังเงียบล่ะครับ เมื่อกี้ดูหนังเงียบๆเนาะดูหนังเงียบ แปลสิครับ หนังเงียบในที่เนี้ยคำว่าเงียบเนี่ยขยายหนังแล้วนะ ไม่ได้ขยายว่านั่งดูยังไงแบบเมื่อกี้นี้ถูกไหมครับ เราต้องการความเงียบมาขยายหนังก็คือหนังที่ไม่มีคนพูดอ่าหนังในยุคสมัยก่อนที่ยังไม่มีการอัดเสียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องพูดว่า watching silent movie or silent film อ่าเงียบในที่นี้เนี่ยคือตัวหนังที่มันเงียบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็น silent film or silent movie silent ก็คือเงียบนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่า โอ้เกมการแข่งขันมันยืดยาวน่าเบื่อเหลือเกิน โอ้โห แข่งกันยาว แรก ๆ ก็สนุกดีตอนนี้แบบไม่มีใครแบบกินใครลงสักทีหนึ่ง การแข่งขันแบบที่ไม่มีการจับเวลาวอลเลย์บอลอะไรต่างๆ ทีเนาะที่จับจนกว่าจะได้ผู้ชนะการแข่งขันมันอาจจะยาวไปได้เรื่อยๆเลย เราบอกว่าอะไรครับ การแข่งขันเอาไว้หลังสุดคืออะไรครับ match ใช่ไหมน่าเบื่อและยืดยาว long boring match long boring match การแข่งขันที่ทั้งน่าเบื่อทั้งยาวนานคำต่อมาเป็นประโยคคำสั่งที่หนึ่งครับ มาเจอฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย มาเจอฉันเดี๋ยวนี้ Come see me now สี่คำครับ Come นะ มา see me มาเจอเห็นฉันก็คือมาเจอฉัน มาพบฉัน now ก็คือเดี๋ยวนี้ Come see me now มาเจอฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ ประโยคคำสั่งเบาๆอีกแล้ว มองออกไปนอกหน้าต่าง มองออกไปนอกหน้าต่างครับ Look out the window. Look out the window มองออกไปนอกหน้าต่างนะครับ ไปเล่นคนเดียวไป ไม่ว่างจะเล่นด้วย ไปเล่นคนเดียวก่อนไป Go play by yourself. By yourself ก็คือด้วยตัวคนเดียว by myself ด้วยตัวฉันเองคนเดียวก็คือทำอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อน ไม่มีใครมาอยู่ด้วยใช่ไหมครับ Go play by yourself ไปเล่นคนเดียวก่อนไป ซื้ออะไรแพงๆสิ ประโยคคำสั่งอีกแล้ว ซื้ออะไรแพงๆสิ ซื้อ buy อะไรสักอย่าง something ใช่ไหมครับ แพงๆคืออะไรครับ expensive เท่านี้เองเอามาต่อกันครับ Buy something expensive อย่าไปซื้อของถูกๆ ไม่เอา ซื้อของแพงๆหน่อย Buy something expensive ตังก็มีรวยก็รวย ซื้ออะไรแพงๆใช้หน่อย Buy something expensive แต่งเพลงให้แฟน พูดว่าไงครับ แต่งเพลงให้แฟน เออ เราใช้คำว่า writing a song for my girlfriend or for my boyfriend อะไรก็ได้ Write a song ก็คือเขียนเพลงอ่าแต่งเพลงคือเขียนเพลง writing a song for ให้กับใครใช่ไหมครับ my girlfriend. So writing a song for my girlfriend แต่งเพลงให้แฟน ทำข้าวผัดกุ้ง ทำอะไรอยู่วะอ๋อทำข้าวผัดกุ้งอยู่ ทำ ทำอาหารเนี่ย make making shrimp fried rice ข้าวผัดใช่ไหมครับ fried rice ข้าวผัดอะไรข้าวผัดกุ้ง shrimp fried rice ทำอะไรกับข้าวผัดกุ้งทำข้าวผัดกุ้ง making shrimp fried rice อาศัยอยู่ใกล้ๆชายทะเล พูดว่าไงดีครับ อาศัยอยู่ verb to live ถูกต้อง ชายทะเลคือ the beach ใกล้ๆล่ะครับ Near. Living near the beach. Living near the beach or living close to the beach. Near หรือ close to ก็แปลว่าใกล้นะครับ ก่อปราสาททรายสวยๆ ขึ้นมาสักหนึ่งอัน ก่อปราสาททรายสวยๆ สื่อสารว่าอะไรดีครับ เธอกำลังทำอะไรอยู่วะ ฉันกำลังก่อปราสาททรายอันสวยงามขึ้นมา Building a beautiful sand castle. Sand castle ปราสาททรายนะครับ ก่อปราสาททรายขึ้นมาก็ใช้ verb to build นะครับ สวย beautiful เท่านี้เอง Building a beautiful sand castle. ช้อปปิ้งที่ห้างทั้งวันเลย ช้อปปิ้งที่ห้างทั้งวัน ช้อปปิ้งก็แปลว่าช้อปปิ้งถูกไหมครับ ที่ห้างทั้งวัน ทั้งวันน่าจะ all day นะครับ ช้อปปิ้งที่ห้างทั้งวันครับ Shopping at the mall all day. The mall แปลว่าห้างหรือ a department store ก็ได้ Shopping at the mall all day. ช้อปปิ้งที่ห้างทั้งวัน นอนอ่านหนังสือบนเตียงทั้งคืน พูดว่าไงดีครับ นอนอ่านหนังสือบนเตียงทั้งคืน Reading in bed all night. Reading in bed all night. เล่าเรื่องสยองขวัญตามเคย อันนี้บ่งบอกความเป็นนิสัย มาคุยกันทีไรเล่าเรื่องผีให้ฟังตลอดเลย เล่าเรื่องสยองขวัญตามเคย มาทีละตอนครับ verb to เล่าก่อน เล่าเรื่องนี่คือยังไง เรื่องสยองขวัญน่าจะใช้ว่าอะไร ตามเคย นึกออกไหมครับ Telling a scary story as usual หรือ telling scary stories as usual หรือถ้าเกิดอยากจะระบุว่าสยองขวัญยังไง ghost stories เรื่องผีก็ได้เหมือนกันนะครับ Telling ghost stories as usual เจอกันทีไรเล่าเรื่องผีทุกที เล่าเรื่องสยองขวัญทุกที as usual. Usual คือตามปกตินะครับ ปกติก็คือทำบ่อยๆ as usual ตามเคย ตามปกติ ถ้าจะบอกว่าของที่เราอยากได้เนี่ยหรือของที่เธออยากได้เอาไปหยิบเองได้เลย มันอยู่ที่ลิ้นชักที่สองจากข้างล่าง พูดว่าไงเลยครับ ลิ้นชักที่สองจากข้างล่าง ลิ้นชักก่อน drawer drawer ที่สอง second จากข้างล่างพูดว่าไงครับนึกออกไหมเราพูดว่า second drawer from the bottom. The bottom ก็คือ bottom คือก้นใช่ไหมครับ ก็คือหมายถึงล่างสุดนะครับ from the bottom ก็คือจากล่างสุดขึ้นมา นับเป็นลิ้นชักที่สองจากข้างล่าง second drawer from the bottom.
ประตูที่สามทางซ้ายมือ อันนี้น่าจะได้ใช้บ่อยเพื่อนมาบ้าน เพื่อนยังไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนแล้วบอกทางว่าเนี่ยเดินตรงไหมเนี่ย ประตูที่สามทางซ้ายมือน่ะห้องน้ำพูดว่าไงดีครับ ประตูที่สาม third door นะครับ ทางซ้ายมือ ซ้ายมือคือ the left ใช่ไหมครับ the left the right เราจะบอกว่า third door on the left ก็ได้ หรืออาจจะเคยได้ยินว่า third door to the left ได้ทั้งคู่นะครับ on the left to the left แต่ที่สำคัญคือประตูที่สามนะ third door แฟนรูปหล่อผู้พึ่งพาได้ของฉันอันนี้เอาไว้ชมแฟนนะครับ ว่าโอ้ขออะไรก็ทำให้หมดเลยนะครับหวังว่าอยากจะให้ช่วยก็คอยช่วยเราตลอดเลย พึ่งพาได้อ่านี่คือความหมายของคนที่คอยดูแลเราแบบเนี้ยนะครับ พึ่งพาได้ เป็นแฟนรูปหล่อด้วยอ่ะพูดให้ครบเลยฮะแฟนรูปหล่อผู้พึ่งพาได้ของฉัน ของฉันก่อนเลยไม้ใช่ไหมฮะพึ่งพาได้ reliable อ่าแถมความหล่อด้วย handsome คนนี้เป็นใครครับ boyfriend so my reliable handsome boyfriend แฟนหนุ่มรูปหล่อผู้พึ่งพาได้ของฉัน อีกหนึ่งประโยคคำสั่งครับ หุบปากแล้วตั้งใจฟังให้ดีนะ หุบปากเงียบซะนะครับ หุบปากแล้วตั้งใจฟังให้ดีนะ สั่งว่าไงดีครับ อันแรกน่าจะง่ายนะหลายๆคนคือ shut up <laughs> ได้เลยทันทีนะครับ แล้วตั้งใจฟังให้ดีคือยังไงครับ ฟังคือ listen ใช่ ตั้งใจฟัง Shut up and listen carefully carefully คืออย่างระมัดระวัง listen carefully ก็คือฟังให้ดีๆนะอ่า Shut up and listen carefully อีกหนึ่งประโยคคำสั่งครับ กลับมาอีกทีพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ร้านปิดแล้ว วันนี้คนที่นายอยากเจอเขาไม่อยู่ พรุ่งนี้กลับมาอีกทีแล้วกัน พูดว่าไงดีครับ คำคุ้นๆทั้งนั้นเลย เอามาเรียงให้ถูกต้องตามลำดับ Come back again tomorrow ใช่ไหม กลับมาอีกทีพรุ่งนี้ กลับมา come back อีกที again พรุ่งนี้ tomorrow come back again tomorrow และประโยชน์สุดท้ายของวันนี้ครับ เจอกันสุดสัปดาห์หน้านะ เจอกันสุดสัปดาห์หน้านะ ก็คือเสาร์อาทิตย์หน้าจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนั่นเอง พูดว่าไงครับ See you next weekend. See you next weekend. นั่นคือ ยี่สิบห้า วลีบ้างประโยคบ้างนะครับ ปนๆกันไป เป็นการเทสว่าคำศัพท์ที่ไม่ค่อยยากที่คุณน่าจะมีกันอยู่แล้วเนี่ยสามารถหยิบมันออกมาแล้วก็เรียงให้มันถูกต้องตามลำดับที่เราจะสื่อสารลงไปแบบนี้ได้หรือไม่ และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้ คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม แปดพันสามร้อยสิบแปด คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง Podcast เลยครับ เจอคลิปของเราบน YouTube อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.